มีกิน
กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน พบกับช่องบ่าวเอื้อแชนแนลเด้อพี่น้อง บ่าวจิ๋วเพิ่นฮ้ายข่อยมาสายมื้อนี้นั่น เออ มาสายดีกว่าบ่มาเด้เนาะเจเนาะ สบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้
อ สบายดี สบายดี
นบพร้อม นบพร้อม สบายดีป้าลุงว่าสิ
สบายดีป้าลุง
นบเร็วๆ นบพร้อม
สบายดีดูลูกแม่
เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งผู้
สบายดีป้าลุง นบนี่ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ อันนิ้วเด้ซะ อันนิ้วเด้
ไอ้นิ้วก็ว่าไว้ไว้ ไอ้นิ้ว
สบายดีป้าลุงเด้อพี่น้อง
ไปแม่ไปกินน้ำ
บรรยากาศตอนบ่ายๆนะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่าวเอื้อก็ซอยเจสีน้อยหนึ่งอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนี้ก็โทรนำเนาะว่าให้มาซอย ทีแรกว่าสิฮื้อของเจ้าของ ของเจ้าของน่ะก็เลยหาให้น้อง แต่ว่าเอื้อยบอกว่าบ่ฮื้อก็อย่าหั่นน่ะ บ่าวเอื้อก็มาซอยทางนี้เนาะ ทางนี้โทรนำว่าซั่น อยากให้มันแล้วท่งนี่นะ สังเกตเบิ่งว่า อันนี้คือบ่าวเอื้อยืนอยู่เคิ่งของเคิ่งไฮ่นาเนาะ แต่นี่ลงไปฮอดพุ้น นี่สิเป็นเขตนี้ขึ้นมา ถือว่าตอนนี้นั่น อันนี้นะเขาเจ้าฮื้อแล้วนี่ ทางนี้นะฮื้อขึ้นไปฮอดปู้ ฮอดเฮือนพู้น เห็นบ่พู้น เขาเจ้าฮื้อแล้วทางนี้นะ กะบ่าวเอื้อก็สิมาซอยฮื้อทางด้านนี้เนาะ เขาเจ้าก็โทรนำแน่นะ กะมาซอย เพราะว่าทางพุ้นก็อยากซอย ทางพี้ก็อยากซอยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย กะมาเก็บข้าวขึ้นรถก่อนเนาะ ทางเอื้อยก็มัดอยู่ทางด้านลุ่มพุ้นละ อ้าว บ่มีผู้เลี้ยงบ่หัวหน้า บ่มีผู้เลี้ยงให้บ่ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง คนหมานกบใหญ่นี่ เขาเจ้าถามว่าเอาไปเฮ็ดอะไรกิน เขาเจ้าถามว่าเอาไปเฮ็ดอะไรกิน
ป่นใส่เห็ดบด
ป่นใส่เห็ดบดพะนะ เดี๋ยวอันสิเก็บผ่อนข้าวก่อนนะพี่น้อง ให้ทางพี่อ้ายเพิ่นเลี้ยง บ่าวเอื้อก็สิเก็บ ผ่อนข้าวก็สิหัวใหญ่จักหน่อยเด้อ หัวไปใหญ่โปๆนี่นั่น อันเป็นข้าวตัด ขากล้องก็บ่ได้เอามานำเนาะ ก็สิยากจักหน่อยเด้อ เบิ่งมัดข้าว เห็นบ่ มัดข้าวก็หัวใหญ่ๆโปๆ กดรีบๆ รถไถ รถไถก็เป็นรถไถมูลพ่อมูลแม่เด้อพี่น้อง ซื้อไว้ให้นี่ เออ ยังอยู่ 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 แต่ว่าอันหยังเขาเอิ้น อันกระโทงมันบ่ กระโทงมันนี่สิบ่แม่น แม่นแต่หัว โอ้ย มัดข้าวแม่ ทั้งเก็บทั้งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเก็บอยู่นาเจนาว บ่ได้มัดข้าวก็สิลอกล่อนอยู่นะ เบิดบ่น้อ เบิดบ่น้อ ฮอดเขา เบรกอยู่อยู่บ่นี่ คือเฒ่าแฮงแท้รถนี่ อ้าว เขียดพี่น้อง เขียดอีโม่ เขียดอีโม่ เต็มหนึ่งคันรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิให้พี่อ้ายขึ้นไปก่อน ก็สิได้มาเก็บซอยทางนี้อีก เพราะว่ามามื้อนี้นะทั้งหมดนะมีหนึ่งคัน สองคัน แล้วก็สามคันรถ แล้วก็สี่ ห้า ทั้งหมดมีห้าคันรถเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ <sighs> ก็สิมาเก็บซอยทางด้านนี้ต่อเนาะ คือว่าคันนั้นก็ให้พี่อ้ายเอาขึ้นก่อน สิมาเก็บซอยทางด้านนี้ จากที่เก็บข้าวแล้วก็มานั่งเซาเมื่อยเซาหยังเด้อ เบิดสุผู้สุคน อื้อหือ ป้าดา
เด้อพี่น้อง กินส้มเด้อ
มา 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 มากินส้ม ป๊าด คือหมากใหญ่ยาวแท้นะฮะ
กะผัวอันผู้ถือมะขามนั่นแหละ
มาเด้อ มาเด้อ มากินส้มนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน
หมากใหญ่ๆ ยาวๆ
โอ้ย มะขาม ทางใหญ่ทางยาว
เฮ้ย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ใส่อิ่มไปกินเฮ้ย
บ่อดนะ เดี๋ยวนี้มันบ่มีเวลากินนี่ เดี๋ยวนี้เราอยาก
อยากกิน เอาเจ๊
คันบ่กินกะกรุณายับออกหน่อยค่ะ
หามี
แจ่วก็บ่ถอกเลย
บ่
คุยตอนให้เบิ่งแน่
อ่ะ คุย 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 เจ๊เน่าผู้ อ้าว ปาโถ
อย่าลับตา อย่าลับตา
แซ่บ ละบ่าวละสาวอยู่ผู้จักว่าน้ำลายแตกจั่วๆ อยู่บ่จัก <laughs> มาเด้อละบ่าวละสาวมากินส้ม
เอาอัน
อันใด
เอาน้ำตาลขึ้นมาเฮ้ย อยู่ก้นพุ้น
โอ้ย
ขะล้น ผู้ใดทางพี่น่ะปอกเปลือกอยู่เลย
เจ้าบ่ต้องห่วงดอก แล้วคันนั้นน่ะลุงเราลงมาน่ะ
ถ้าเราเห็นเฮากินเราก็มา เราไปก่อนหมู่แล้ว
มื้อนั้นเรายังกินผู้เดียว
คุยปลาแดก เจ๊รอคุยปลาแดกพี่น้อง
กินเบิดถ้วย
ปลาแดกปลาซิว
ปลาแดกปลาซิว
เพิ่นผู้บ่กินมาโฆษณาอยู่
น้ำลายแตก
กินก่อน กินก่อน นี่ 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 เบิ่ง
ผักขะแยงเฮ้ย ผักขะแยง
สแต็กตำปลา
น้ำลายแตก
ผักขะแยงทำไม
อ้าว
เหยียบไปเหยียบมาอยู่
โอ้ย แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า บ่กินบ่ เขาบ่เหยียบดอก คันเขาเหยียบ คันเขาเหยียบนะ มันก็อัน
อดบ่ได้
มันก็สิลุบปูดเลยล่ะ มา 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 สิเก็บให้นี่ซั่นล่ะ นี่ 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 เออ มันก็ตั้งซบลบอยู่นี่เด้ ผักขะแยงก็ได้ ผู้ใดสิมาเหยียบ
แม่นบ่เฮ้ย
เฮ้ย มั่นใจเด้เฮ้ย
ถ้าโตรูดมาหาอย่างกินข้าวกับมะขามกอง
อ่ะ แล้วแต่เธอนะคะ
อ่ะ ผักขะแยง
กองอยู่เถียง
ฉันบ่ได้กองค่ะ
กิน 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 อันนี้บ่กินบ่
แกงซุป
หลานสาว ปิดหน้าปิดตาหรือย่านดำ
บ่ได้รู้ดอกเป็นหยัง
ปุ๊
มันไม่แซ่บ
เสียบแล้ว กินอยู่กลางทุ่ง ได้บรรยากาศ
เฮ็ดหนอง เฮ็ดหนองกันยังวะ
โอ้ เฮ็ดหนอง
เฮ็ดหนอง นี่มันเฮ็ดหนอง เฮาก็รถอันปั่นข้าว รถอัดเฟืองกันใส่คันหนองมันมา เฮ้ย อยู่นี่แหละ
โศกใส
กองใส่
กองนี่ โน่นนี่
โศกก็ขี่รถไกลไปไกลมา
เอาสิเฮ็ดหนอง ทางลุ่มนั่นนะ
แม่น ลุ่มไฮ่นาเองนะ
มันบ่มีหม่องกองแท้ๆ เฮาก็ไฮ่นาไฮ่หนึ่งเฮาก็พอ
เสียสละ
เสียสละนาไฮ่หนึ่ง อย่าว่าเฮาเสียสละ คนว่า
ก็บ่ได้ว่าบ่ให้กองนำได้ อันอยู่เดิ่นอยู่เทิงน่ะก็ได้
อ้าว เถียงกันเรื่องกองข้าว ได้หลายแท้บ่ เดี๋ยวนี้เฮ้อ เรื่องกองข้าวนี่เฮ้อ
หลายบ่หลายก็มันต้องมีเดิ่นกองเฮ้ย คันบ่มีเดิ่นแล้วก็เวรเฮ้ย
พู้น เฮือนเจ๊นาวผู้เดิ่นเยอะแยะ <laughs> กองใส่ปูนแล้วก็ได้ <laughs> บัดปั้นกะห้วย
ผักขะแยงคือบ่หอม
ปั้นออก
เขาเฮือนเบิด
อ้าว เราสิไปกอง
มันบ่มีดินเฮ้ย
เราบ่มีทางเลือก
มิลลี่แห้งกระเต๊กแล้วว่าดินบ่มีไปกองของเอาโปอีก
เออ
กองของอันนั้น
เราเองเนาะ
แล้วก็พังใส่เฮือนเราอีก
ถ้ามาทางใส่เฮือนเฮานี่ เฮาบ่ให้กอง แต่นั่นแล้วจังว่าต้องเสียสละให้
น้ำลายแตกเด้อพี่น้อง
นั่นเด้ หม่องนอนที่ว่าลุงนอนกอง
เบิ่งผู้ เจรอกิน
เนาะ
เจ๊นาวกินผักขะแยงพร้อม
ของป้าบาน
เจ๊เตี้ย
เราถมดินไว้ เราสิปลูกเฮือน
เอ้ย มาเด้อ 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 มาสู่คน
เด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
นี่ ป๊าดโธ่ เอาแล้วก็น้ำลายแตก
ปล่อยงัวเขาเช่าที่คักแน่
เขาซื้อ
เออ
ขากล้องก็บ่ได้เอามา บ่เอื้อก็ได้
เซ็นสัญญาเรียบร้อย
10 ปี
10 ปีเจ้าจังสิได้กอง
ด้วยใช่
เอาเดิ่นโรงเรียนน่ะดิ เขาเอาเงินให้เรียบร้อย เขาเฮ็ดกำแพง แม่น
เจ้าของ
โอ้ย ลมเย็นดี เจ้าของดินบ่ได้หยังบ่
เขาบ่ได้เช่าเขา
เจ้าของดินก็ยกให้รัฐไปที่เรียบร้อยเลยเด้
บ่มีสิทธิ์
บ่มีสิทธิ์แล้ว บาดนี้ยกให้รัฐเรียบร้อยแล้ว
ย่าเขาก็บ่อึดหม่องอยู่หม่องเซา อยู่ในไสก็ได้อยู่
พ่อใหญ่นะ แล้วก็ยกให้ตั้งว่าเคิ่ง หลายเคิ่งพุ้นได้ แล้วก็ยังบ่ได้ปากเขาความ
ก็สิไปกินแล้วพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าอัน
มันแย่ออกไปทางนี้เนาะ
สิเก็บข้าวกันจักคันมื้อนี้ก็ได้ ห้าคัน ลื่นๆๆๆ พุ้นละมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็ไปกินก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง
บ่ต้องกินแล้วเฮ้ย
โอ้ย
พี่น้อง ถือว่าคลิปนี้กับบ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี ເອົາ ມີສະໝ້ອຍໄດ້ ຫຼານກໍໄດ້ <laughs> ຫຼານສາວກໍມີສະໝ້ອຍປານນັ້ນ ພັດວ່າ ອັນ ບໍ່ແນ່ເນາະ ອາດຊິມີຊ່ອງເກີດໃໝ່ກໍບໍ່ເປັນໄປໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປລະ ຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.